ฮัลโหล สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dealer's Life Legend part ที่ 12 เนี่ยผมอันนี้แหละ ดาว หมายเหตุคือ เด้งเฉย โอเค เริ่มเลยนะครับ 5 ชั่วโมง 10 นาทีแล้ว จัดไป ภารกิจปรุงยาเสร็จสิ้น เรามีอยู่ 7 ขวดสำหรับ ยาฮิว เยอะแล้วเนี่ย ยาทำให้บริสุทธิ์ 1 ยาทำเอ้ย เดี๋ยวนะ เสร็จ3อ๋อ 2 ขวด โอเค เอ้า เดี๋ยว ทำไมมันผลิตอันเดียวอะ พระปรุงยา อ๋อ คนเดียวกันนี่หว่า ยารักษากับยาทำให้บริสุทธิ์ ผมคิดว่าไอยาทำให้บริสุทธิ์นี่ช่างซ่อมผลิตไง ผมเบลอร์นิดนึงคุณผู้ชม นี่2 วันนะครับสำหรับยาซ่อม ขวดยามันไม่เหลือพื้นที่ว่างแล้วดิถ้าอัปเกรดเท่าไหร่อะ ถ้าอัปเกรดต้องเอาส่วนลดเลยครับ ต้องเอาไลท์ในเมืองเนี้ยเยอะๆแล้วก็ โห3 ล้านเลยเหรอ3 ล้านก็ เอาจริงเยอะอยู่นะ <laughs> แต่ถ้าได้ส่วนลดเนี่ยก็น่าจะ2 ล้าน2 ล้านกลางๆนะครับประมาณนั้นนะก็ได้อยู่ แต่ว่าเราจะต้องเก็บไลท์ไง มันไม่ใช่เป้าหมายของเราสิเป้าหมายของเราการเดินทางให้ได้ไกลๆหรือเปล่า 6/14เนี่ยเทพโบราณ สภาพบอบช้ำอันนี้ซ่อมได้ สภาพเป็นพอใช้ได้ค่าซ่อม170,000โอเค ซ่อมกำไรบวก840,000 1,660,000จ่ายไปแค่178,000 what the ถ้าซ่อมอีกเนี่ยค่าซ่อมประมาณ88,000ซ่อมดิ อันนี้ขาดทุนครับขาดทุน8,800แต่ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> คือนะการซ่อมไม่ได้การันตีว่ามันจะได้กำไรเสมอไปนะครับยาซ่อมเหลืออีก2 ขวด อันนี้ตำนาน ซ่อมค่าซ่อม14,000โอเค ไม่ทราบมูลค่าไม่เป็นไร ตำนานสภาพเก่าแก่ซ่อมไม่ได้ เก่าแก่นี่คือสภาพดีครับซ่อมไม่ได้ โอเค เรา ดูของประมูลก่อนคลังว่างตั้ง7 ชิ้นน่ะใช่ไหม อุ้ยว่างเยอะเลยไม่ใช่7 ชิ้นว่างตั้ง8 ชิ้นนะครับโอเค6 ชิ้น350,000ถูกหรือแพง เอาแล้วกันโอเคนะครับขอไม่เกิน500,000นะครับ6 ชิ้นนี้นะ ขอสัก400,000ได้อยู่นะ400,000กลางๆอะนะจ๊ะไม่เกิน500,000โอ้โห เกินขอกำไรบ้างเฮ้ยรู้ว่ามันยังได้กำไรอยู่แต่แบบว่าโอเคไม่เกิน500,000ได้อยู่นะครับคือเข้าใจว่าเกิน500,000มันก็ยังกำไรอยู่แต่แบบกำไรมันน้อยไงเข้าใจไหมเอ้ยใช่เขาอัปเดตใหม่มาใช่ไหม อันนี้เปิดให้เล่นแล้วนะครับยินดีต้อนรับสู่หอแปรธาตุที่นี่คุณสามารถปรุงยาที่แห่งนี้มีประโยชน์มากถ้าคุณต้องการมียาจำนวนมากไว้ใช้เลือกยา1ชนิดเพื่อดูตัวเลือกในการปรุงยายาที่จำหน่ายจะเปลี่ยนทุกๆ 2-3 วันการปรุงยาใช้เวลาสถานะการปรุงยาจะแสดงที่นี่อ๋อนี่คือเราปรุงยาเองนะผม ยาโล่ป้องกัน โอเค อันนี้ยาสลับทักษะ ยารักษา อ๋อลดระยะเวลาได้ด้วย เอ้ยเจ๋งเว้ย อันนี้คืออะไร คุณแน่ใจหรือไม่ต้องการจะปรุงยาตัวนี้ในราคาอ๋อ แล้วก็มีสุ่มใหม่ด้วยนะครับอ๋อสุ่มยาได้ ยาโล่ป้องกันนี่ทำอะไรได้นะผมจำไม่ได้ละ เอ๊ะ อ๋อจิ้มตรงนี้ได้ใช้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายต่อสหายในครั้งถัดไป อ๋อไว้ลุยภารกิจครับก็ดีนะ ยารักษายาสลับทักษะเดี๋ยว ยาอย่างรู้โอ้ คือผมอยากได้ยาไอ้นี่ไงยาซ่อมอะยาซ่อมเยอะๆครับ จะไม่ปรุงทิ้งไว้มันก็เสียดายอยู่หรอกแต่ถ้าเราย้ายเมืองอะยามันจะตามเราไปไหมอันนี้คือที่ผมสงสัยแต่ถ้าให้ผมเดานะไม่น่าตามไปครับ <laughs> ให้ผมเดานะคือเราต้องรอจนยามันผลิตเสร็จ ผมว่านะตรงนี้ยังไม่ทำแล้วกันนะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้มันยาเรายังพอใช้อยู่อันนี้ส่งของประมูลเรามีอันนี้นี่ว่าลืมไปนะครับอันนี้เท่าไหร่ไม้กวาด 110,000 ไม้กวาดเนี่ยนะสภาพพังยับเยินด้วยเอาดิ เราต้องประมูลไม่เกินมูลค่าของเขานะคุณผู้ชมเอาทองไม่ ผมลืมดูตังค์ผมคิดว่าตังค์เราเหลือเยอะอะไรวะตังค์หมดเหรออ่ะเปิดร้านเปิดร้าน อีหยังไหมไม้กวาดโบราณเก่ากึกนะครับเก่านะไม่ใช่เก่าแห่งเงานะครับจ่ายไป 140,000นะครับมูลค่าประมาณ 180,000นะ เขาให้ผมแค่ 130,000เนี่ยครับจะไม่ ไม่ขายแล้วกันมงกุฎสายฟ้านะครับจ่ายไป 5,000 เขาให้ผม 7,800 น้อยวะ 8,000 ได้ไหม ขอบคุณครับ 60% ก็ได้อยู่ม้วนคัมภีร์เก่าแก่แห่งรุ่งอรุณจ่ายไป 6,500 มูลค่า 6,900 อุ๊ยเขาให้ 9,800 เลยนะครับขอ 11,000 ได้ไหม 11,000 ตกลงขอบคุณครับ 67% กำไรโอเค กระจกวิเศษโบราณที่เก่าแก่แห่งการสมาธิสั้นโอ้โหต้องสมาธิสั้นมากๆแน่ๆชิ้นนี้เขาขายให้เราเนี่ยเท่าไหร่5.5 ล้านนะครับมูลค่ามันแค่4 ล้านแล้วเงินเราก็ไม่มีด้วยแล้วก็ขายแพงกว่ามูลค่าตั้ง 1.5 ล้านนะครับไม่เอา กระจกวิเศษคริสตัลโบราณนะครับจ่ายไป 260,000นะครับมูลค่า 1.7 ล้านไม่เสนอนะ ผมลองแบบว่า เกินมูลค่าแบบเวอร์ๆดูดิ2.7 ล้านได้ไหม 1,680,000เองเหรอโอ้ยให้น้อยจัง 1.8 ล้านได้ไหมทางนั้นอะ แพงกว่ามูลค่านิดนึง ขอคิดก่อนนะข้าพอใจกับข้อเสนอของเจ้าขอบคุณครับกำไร 575% นี่น่าจะเป็นชิ้นที่กำไรเยอะที่สุดตั้งแต่เราเล่นมาแล้วนะคุณผู้ชมกำไร 1.5 ล้านนะ คือเรามีเงิน 1.8 ล้านแล้วฮะเราจะอัปเกรดคลังยาได้แล้วนะไม้กวาดโบราณเก่ากึกนะครับจ่ายไป 140,000มูลค่า 180,000คนที่แล้วให้เราแค่ 130,000นะคนนี้จะให้เราเท่าไหร่มาดูกันไม่เสนอนะครับอย่างชอบเลยโอเค200,000ได้ไหม ราคามันไม่ได้จริงๆโอเคไม่เป็นไรครับทำไมมันขายยากจังวะชิ้นนั้นอะขายยากมากอะขวานเปลวเพลิงนะครับแห่งการโน้มน้าวใจ จ่ายไป 86,000มูลค่า 110,000เนี่ยเขาให้ผมแค่แสนเดียวนะฮะซึ่งขอทำมูลค่าได้ไหมอย่างน้อยๆอะนะ ตกลงโอเคคิดว่าจะไม่ได้ละกำไรแค่ 27% เองนะเข็มทิศอันศักดิ์สิทธิ์โบราณนะครับโอเคจ่ายไป 230,000ให้ผม 590,000นะฮะขอสัก 650,000ได้ไหม ไม่ให้เขาบอก 620,000 640,000ได้ไหม ถือว่าตกลงขอบคุณครับ 178% 2.6 ล้านแล้วม้วนคัมภีร์สายฟ้านะครับมูลค่า 6,700 เท่าไหร่ก็ขายชิ้นเนี้ยได้มาฟรีด้วยนะเนี่ยไม่ได้จ่ายไปเนี่ยแสดงว่าได้มาฟรีถูกด้วย เนี่ยของถูกนี่รีบปล่อยเลย โอเคเราดูลงประมูลใหม่เดี๋ยว ไม้กวาดนี่เราชวดไปนะโอ้โหอันนี้1,100,000นะครับโล่สายฟ้า เอาดีโลเลยเราต้องต่ำกว่า1.1 ล้านนะทุกคน เงินเราพอพอดีเลยเงินเราแบบสุดยอดมาก โอ้ยกำไร 300,000 400,000 เองเนี่ยพอแล้วมั้งเอ้ยขอบคุณครับ อันนี้ 9,300 สุ่มใหม่เดี๋ยว ไม่ทราบมูลค่า อาวุธหายากเองน่าจะของกระหลัวไม่เอาไม่เข้าประมูลอันนี้ 190,000นะครับเอาดิ ขอสักไม่เกิน 150,000จะดีมากเลย โอเคขอบคุณครับแล้วก็ส่งของประมูลได้2ชิ้นนะผมจะส่งชิ้นที่แพงแพงที่สุดของเราเนี่ยก็คือ <laughs> ชิ้นนี้นะโล่สายฟ้าเก่าคือเพิ่งประมูลมาเมื่อกี้ทุกคนคือแบบว่าคือผมทำแบบนี้หลายรอบอยู่นะแบบว่าประมูลมาใช่ไหมแล้วก็มาส่งประมูลต่อเนี่ยมันได้กำไรนะทุกรอบอ่ะอันนี้จ่ายไป 720,000นะมูลค่า 1,100,000ลองดู เริ่มต้น 670,000เนี่ยเริ่มต้นขาดทุนอยู่นะเดี๋ยวผมลองข้ามดูเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ยโอ้โหเกินมูลค่ามาโอ้โหกำไร 700,000ทุกคนคือเราจ่ายไป 720,000เราได้กำไร 700,000อ่ะ 97% อ่ะ เกือบเท่าตัว 3.2 ล้านนี่คือเงินเรานะทุกคน โคตรเวอร์เวอร์มาก อันนี้ชิ้นไหนเดีย 200,000นี่แพงสุดแล้วอะหลุดกระดูกมังกรโบราณเนี่ยจ่ายไป 200,000มูลค่า 290,000เริ่มเลยเริ่มต้น170,000เนี่ยขาดทุนอยู่เริ่มต้นแต่น่าจะกำไรแหละทีนี้ เฮ้ยเกินมูลค่าว่ะ 400,000กำไร 200,000บวก 103% เกินเท่าตัวครับสุดยอด 3.6 ล้านแล้ว คลังประมูลเดี๋ยวนะเราเข้าไปดูคลังประมูลใหม่ดิต้องรับของก่อนตอนนี้3 item 100,000มันถูกไปไหมอะ สุ่มไม่ได้ด้วยนะ2รายการ 58,000ชิ้นละ 20,000หน่อยๆเหรอ เอาก็ได้อะ ลองดูนะครับขอไม่เกิน 800,000แล้วกัน 800,000ได้อยู่นะครับถ้าเกิน 800,000นี่ เนี่ยไม่เอาละเนี่ยมันกำไรก็จริงแต่มันน้อยนะครับจบที่ 87,000นะเมื่อกี้ผมพูด 800,000หรือ 80,000วะ ผมเริ่มงงตัวเองละจบที่ 87,000คือถ้าผมจะอีกทีมันต้อง90,000ต้นๆใช่ไหมคือมันน่าจะได้กำไรอยู่แหละทุกคนแต่ว่ามันน้อยอ่ะนึกออกไหม ไม่ต้องเอาก็ได้ครับเราไปรับของชิ้นอื่นก็ได้เดี๋ยวเปิดร้านดูลูกค้าเยอะอยู่แล้วเมืองใหญ่นี้หน้าไม้เก่านะไม่ทราบมูลค่า 39,000นะราคาที่เขาเสนอคือเราไม่รู้มูลค่าเราก็จะต่อต่ำๆก่อนนะทุกคนสัก 29,000ต่อ10,000นึงอ่ะ ไม่เป็นไรขอบใจนะโอเคไม่เป็นไรเหมือนกันครับ หลุดเกตหิมะเก่าแก่นะครับของมหากาพย์ มูลค่า 39,000ของจำนำครับชิ้นนี้ไม่ได้มี เราไม่ได้รับของจำนำนานแล้วนะ 13,000ได้ไหม 14,000 14,600อ่ะ 14,000อ่ะ 14,000ถ้วน ขอบคุณครับเดี๋ยวเขาจะมาไถ่คืนนะทุกคนหรือไม่ก็ถ้าเขาไม่ไถ่คืนเนี่ยมันก็จะเป็นของเราเนี่ยครับผมสำหรับของจำนำนะเผื่อใครเข้ามาดูใหม่นะครับรูปปั้นเกล็ดหิมะโบราณไม่ทราบมูลค่าของตำนานนะชิ้นนี้เขาเสนอที่ 150,000แต่เราไม่รู้มูลค่านะครับผมว่าต้องอัพสมองหน่อย 120,000ได้ไหมต่อ 30,000ข้าคิดว่าข้าสามารถยอมรับข้อเสนอได้ขอบคุณครับ พินเคลื่อนไหวโบราณนะครับตำนานของตำนานมาอีกแล้วอันนี้จำนำนะทุกคน เขาเสนอที่ 640,000 ซึ่งเราก็ไม่รู้มูลค่าอีกแล้ว 500,000 แล้วกันนะต่ำๆ 570,000 หรอ 550,000 ได้ไหมอะ ต่อเท่าที่จะเป็นไปได้ครับขอบคุณครับโอเค น่าจะประมาณล้านหนึ่งมั้งมูลค่าหรือไม่ก็ 900,000 กว่าๆนะผมเดานะเมื่อกี้กระจกวิเศษรูนนะครับผมจ่ายไป 110,000 นะครับมูลค่าประมาณ 200,000 แล้วกันตีกลมๆเขาให้ 250,000 นะผมขอ 220,000 ได้ไหม ลิ้นพันละ ขอบคุณครับ หน้าไม้เก่านะผมจ่ายไป 10,000 เขาเสนอที่ 15,000 นะครับโอ้โหกำไรแบบ 50% แล้ว 17,000 ได้ไหม <laughs> ขอบคุณครับ 57% นะกำไรโอเค 3,100,000 ของเราเหมือนจะไม่เพิ่มขึ้นเลยปะยาซ่อมแซมสำเร็จแล้วโอเคยาซ่อมแซม4วันโอเค ของเราก็พอมีขายอยู่หรอกแต่ว่าจะได้เยอะกว่านี้จังแฮะเดี๋ยวดูภารกิจก่อนนะครับทุกคนภารกิจมี3ใบนะ ใบนี้ดูดีเขียวไหม ไม่เขียวเดี๋ยวดูทีละใบก่อนค่อยสุ่มนะครับอันนี้เขียว เขียวเขียวแต่ว่าเรามียาฮิวอยู่ไม่ต้องกังวลมากนะครับเราเอาเขาไปลุยได้เลยถ้าเขียวเนี่ยไม่น่าตุยนะครับเท่าที่ผมดูนะ ก็มีใบนี้เขียวใบนี้แย่สุดใช่ไหมสุ่มใหม่เดี๋ยวดูดิ โอ้โห ไม่เป็นไรใบนี้นะครับใบนี้เขียว โอเค ใบนี้เขียวนะเริ่มเลยเลือดลดแน่เฮ้ยไม่ลดว่ะอันนี้ได้ของนะครับอ้าวไม่ได้อะไรเลย อันนี้ได้เงินไหม ได้ของไหมอ้าวไม่ได้เยอะคือโอ้โหเลือดลดเยอะมาก เลือดลดแบบสุดๆเอ้ยได้ 75,000 โอเค ได้ไอเทมหายาก1ชิ้นทำไมได้ของหายากมันแบบมันขายได้ไม่ค่อยดีอะได้เงินเยอะกว่าอีกนะ 75,000 นี่การันตีเลยนะครับว่าเงินเยอะกว่าโอเคเราฮิวเลือดพาก่อน ยาฮิวเราเยอะอยู่แล้วโอเค ไหนดูหอแปรธาตุเด้เราปรุงยารักษาตรงนี้4วัน 37,000 เอา4วันแล้วกันโอเคถ้าเราย้ายเมืองเนี่ยผมว่ามันไม่น่าจะตามไปด้วยนะเดี๋ยวผมลองดูเมืองถัดไปนะ เนี่ยมันไม่มีหอแปรธาตุเห็นไหมคุณผู้ชมแต่เมืองเนี้ยมีนะครับซึ่งมันไม่ make sense อะถ้ามันจะตามเราไปด้วยอะนึกออกไหม เดี๋ยวผมเปิดร้าน รอยาดีไหมเก็บตังค์อัปเกรดร้านด้วยไม้กวาดโบราณนะครับมูลค่า 8,400 แล้วเดี๋ยวเราเดินทางทีเดียวรัวๆเลยอย่างนั้นอะจะดีไหมทุกคนแบบว่าเก็บตังค์ก่อนไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่อันนี้ได้มาถูกนะครับน่าจะได้มาจากภารกิจเมื่อกี้แหละนะได้มาฟรีไม่ได้ได้มาถูกดิมูลค่ามันถูกขายไปเถอะนะครับ รองเท้าแตะ 4,900 โอ้ยอะไรนี่ เข็มทิศมังกรอันนี้เข็มทิศแตงโมอะมันเหมือนแตงโมอะจ่ายไป 240,000 เนี่ยมูลค่า 310,000 ให้ 290,000 ให้ต่ำกว่ามูลค่าอีกเหรอ 320,000 แล้วกันอะ ขอบคุณครับ 32% พอได้นะครับ 30% ขึ้นอะพอได้นะทุกคนถ้า 50% เนี่ยคือดีเลยนะครับคันธนูเปลวเพลิง ตำนานสภาพดีด้วยสภาพแบบดีจัดไม่เสนอราคาดูดิ 20,000 มันถูกจังวะไม่เอาแล้วกัน ถูกเกินพินมังกรนะครับเคยเป็นของ Arc Mage พินมังกรไอซีรีส์มังกรนี่เราเคยเห็นมาก่อนป่าวะ 1,800 นะครับถูกมากไม่เอา สงสัยกระลั่วเกินเลยไม่เคยเห็น มันถูกขนาดนั้นนะ ไอ้คลังไอ้หอแปรธาตุนี่มันคงไม่ตามไปจริงๆว่ะทุกคน ของประมูลก็ยังไม่รีไลท์มีอยู่38อ่ะเดี๋ยวลองเปิดร้านต่อดูอีกสักหน่อยครับ สร้อยข้อมือมรกตเก่าเนี่ยครับของมหากาพย์เท่าไหร่อ่ะ720,000เอ้ยทำไมของมหากาพย์แพงจังหรือมันมีชิ้นแพงด้วย400,000ได้ไหม660,000อ่ะ650,000ได้ไหม อันนี้ผมลองต่อต่ำๆครั้งแรกก่อนไงเผื่อได้นะเผื่อฟุก ขอบคุณครับ มันมีนะมันมีไอชิ้นที่แบบฟุกๆอ่ะมันมีนะรูปปั้นเกล็ดหิมะโบราณนะครับจ่ายไป120,000ไม่เสนอราคาแล้วก็ไม่ทราบมูลค่าด้วยขอสักคือลองแพงๆก่อนถ้าเราไม่รู้มูลค่าเนี่ย200,000แล้วกัน ขอบคุณครับโอเค 67% คือไม่ว่ามูลค่ามันจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ 67% เนี่ยผมพอใจแล้วทุกคนแปรงทาสีพิษโบราณนะครับของตำนานสภาพดีเขาเสนอที่500,000แต่เราไม่ทราบมูลค่านะขอ400,000ได้ไหม460,000อ่ะเอา โล่มังกรเก่านะครับ12,000ไม่เอา ถ้วยเคลือบพิษโบราณตำนาน39,000เอ๊ะของตำนานมันถูกไหม มูลค่า39,000เราต้องซื้อต่ำกว่า39,000ทุกคนเขาเสนอเนี่ยครั้งแรกเนี่ยที่36,000ผมขอ30,000ถ้วนแล้วกัน ขอบคุณครับเพราะว่ากำไรแค่ 9,000 เองนะ คันธนูศักดิ์สิทธิ์โบราณนะครับ มูลค่า 325,000อันนี้ของเทพโบราณสภาพดีมากนะอันนี้สภาพแบบดีจัดแล้วขายถูกด้วยของปลอมปะเนี่ย250,000แล้วกันต่อไม่เยอะเพราะว่าขายถูกแหละ โอเค ไลท์43หอคอยแปรธาตุมีอะไรใหม่ไหนดูดิ เดี๋ยวบอกยาใหม่ซื้อยาคำสาป10 วันซื้อยาอย่างรู้ ไม่เอาอ่ะ หอแปรธาตุนี่ ผมอาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาใช้บริการนะทุกคนอัปเกรดร้านตอนนี้เท่าไหร่แล้วได้ส่วนลดอะ ตอนแรกมัน3 ล้านตอนนี้2,850,000นี่ลด 5% นะลดได้สูงสุดเนี่ย 15% นะครับผมก็น่าจะอยู่2 ล้านกลางๆถ้าเงินเราพอเราอัพเลยก็ได้นะเราค่อยเดินทางครับ หรือไม่ก็เดินทางรัวๆแล้วค่อยอัพทีหลังไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่อารมณ์แล้วกันนะ <laughs> ขอหาตังค์ก่อนตอนนี้นี่มูลค่า 19,000นะครับตำราเก่าแก่ขายเท่าไหร่ไม่เสนอ ก็ขอต่ำๆแล้วกัน 14,000 26,000โอ้ยไม่เอาครับไม่รับ อุปกรณ์ทำอาหารมังกรโบราณซีรีส์มังกรนี่มาใหม่หรือเปล่าเนี่ยเขาเสนอ 18,000ซึ่งเราไม่ทราบมูลค่า 14,000แล้วกัน 15,600เอา สร้อยข้อมือมรกตเก่านะจ่ายไป 650,000เขาไม่เสนอแล้วเราก็ไม่รู้มูลค่าด้วยเท่าที่ผมประเมินเนี่ยชิ้นนี้เนี่ยน่าจะ 900,000 กว่าๆใช่ไหมขอล้านหนึ่ง ขอคิดก่อนนะฉันไม่คิดว่าเราจะตกลงกันได้แสดงว่าไม่ถึงล้านล้านแพงไปครับ เอาโอเคคนใหม่มาครับให้ 780,000เลยนะคนนี้เสนอราคาครับขอ 900,000แล้วกัน ข้าพอใจกับข้อเสนอของเจ้าขอบคุณครับบวก 38% ได้อยู่ เสื้อเกราะสายฟ้านะครับมูลค่า 18,000ไม่เสนอ13,000ได้ไหมกำไร 5,000 ตกลงโอเคขอบคุณครับ ขวานศักดิ์สิทธิ์โบราณนะฮะเทพโบราณสภาพดีมากวอต2 ล้าน 5เลยนะแพงจัง มูลค่าจริงมันเท่าไหร่ไม่รู้ดีแต่มันมาแพงเลยเอาไงดีทุกคนรับดีไหมถ้าของปลอมขึ้นมานี่ซวยเลยเจ๊งได้เลยเนี่ย1.8 ล้านได้ไหมลองต่อต่ำๆก่อนไม่ได้เขาให้2.3 ล้านผมลอง2.2 ล้านดูนะ โอเคขอบคุณครับไปลองดูแล้วกันนะเฮ้ยแต่ผมจะไม่ทำอย่างนี้บ่อยนะทุกคนมันเสี่ยงเจ๊งอยู่นะ <laughs> ถ้าหลังๆอะแบบมันเล่นกับความโลภเราเหมือนกันนะเกมเนี้ยเสื้อเกราะสายฟ้านะครับจ่ายไป13,000มูลค่า18,000เขาเสนอ22,000เลยขอ23,000แล้วกันต่อไม่เยอะมันถูกนะครับโอเคบวก 77%เลยขอบคุณครับ รองเท้าแตะของต้องสาบครับอันนี้ถูกสาบไปไกลเลยเอาไปจากร้านฉันไปไกลเลย ไม้กวาดโบราณเก่ากึกนะฮะจ่ายไป140,000มูลค่า180,000เขาเสนอที่120,000ไม่ขายครับ สงสัยไอ้ไม้กวาดเนี่ยถ้าจะขายออกน่าจะต้องขาดทุนครับทุกคนหรือไม่ก็ต้องเอาเข้าลงประมูลนะสักอย่างหนึ่ง ยาทำให้บริสุทธิ์1โอเคยาซ่อมแซมบวก1โอเค ผลิตต่อครับผลิตเพิ่มคลังละว่างเท่าไหร่อ่ะ4ชิ้น4ชิ้น73,000 5ชิ้น820,000น่าสนใจกว่าเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวเปิดร้านขายสักชิ้นก่อนแล้วกัน เราจะอยู่เมืองนี้นานหน่อย <laughs> กล้องส่องทางไกลกระดูกมังกรนะครับ300ไม่เอา คันธนูเก่า 8,300นะฮะไม่เอาครับ แปรงทาสีพิษโบราณนะครับจ่ายไป460,000อันนี้เขาเสนอ880,000นะครับแพงมากขอล้านหนึ่งแล้วกัน ฉันว่าเรายังตกลงกันไม่ได้เอ้าล้านหนึ่งไม่ได้นะชิ้นนี้ล้านหนึ่งไม่ได้โอเคจะจำไว้นะครับดาวเก่าแก่4,100ไม่เอาครับ ถูกไปเข็มทิศสายฟ้าโบราณจ่ายไป70,000เขาเสนอแค่77,000เองนะแสดงว่าไม่ได้แพงมากขอ85,000แล้วกัน ขอบคุณครับบวก 21% บวกน้อยจัง คันธนูศักดิ์สิทธิ์โบราณนะครับจ่ายไป250,000มูลค่า325,000นะครับเขาไม่เสนอผมขอ380,000แล้วกันนะ เอ้าแล้วได้ไงแพงกว่ามูลค่าตั้งเยอะ 52% ขอบคุณครับ โอเคทุกคน หอคอยแปรธาตุบวกยาให้เราแล้วลงเตรียมลงประมูลมีอะไรใหม่นี่เราส่งไม้กวาดอันนี้ได้นะครับส่งไม้กวาดนี่เลยไม้กวาดโบราณเก่ากึกลองดูที่ว่าเริ่มต้น104,000เอ๊ะมันก็ไม่ได้ถูกมากนี่ทำไมขายกำไรไม่ได้สักทีป่ะ นี่ไงเนี่ยแพงกว่า180,000อีกเราได้ตั้ง250,000นะครับกำไร60,000 43% โอเค แล้วก็ส่งได้อีกชิ้นหนึ่งนะทุกคนขอชิ้นนี้เลยแล้วกันนะครับขวานศักดิ์สิทธิ์โบราณเราจะได้รู้กันว่ามันของปลอมหรือเปล่าทุกคนถ้าของปลอมเนี่ยผมว่ามันส่งไม่ได้ไง มันน่าจะส่งไม่ได้นะครับจ่ายไป2,200,000อ้าวของแท้เว้ยเริ่มต้น1,700,000เริ่มต้นนี่ก็เกือบจะกำไรแล้วนะ โอเคผมข้ามเลยนะทุกคนดูกันกำไรเท่าไหร่ เฮ้ย4 ล้านเลยกำไร2,100,000 95% เกือบเท่าตัวครับเรามีเงินเกือบ6 ล้านตอนนี้ คือเงินเราแบบเวอร์จัด เข็มกลัดโบราณ91,000เอาดิเริ่มต้น53,000จัดไปคือเรามีเงินเกือบ6 ล้านอะ เนี่ยเราอัปเกรดคลังยาได้แล้วเอาเราประมูลครั้งเดียวได้ เอาดิอันนี้170,000เนี่ยแปรงทาสีคริสตัล เริ่มต้นที่100,000จัดไป ขอสักไม่เกิน150,000นะ คือกำไรมันแค่20,000นึงนะถ้า150,000 160,000นี่ไม่ควรพูดเลย โอเค ราคาสุดท้ายครับ คือกำไรแค่หลักหมื่นอะหมื่นเดียวเองโอเค แพงกว่ามูลค่าแล้ว บ้าไปแล้วจบที่190,000วอต มูลค่าแค่170,000เถอะสุ่มรองเท้าใหม่ เทพโบราณสภาพเก่าแก่เฮ้ยเท่าไหร่ เริ่มต้น530,000ผมเดาว่ามูลค่ามันน่าจะไม่เกิน800,000นะ ผมขอไม่เกิน800,000แล้วกัน ไม่เกิน700,000ไม่เกิน700,000กว่าๆแล้วกันนะ อาจจะ900,000มั้งไม่รู้ดิ แต่ว่าแค่โอเค แค่เกิน800,000กว่ากำไรมันก็น้อยแล้วไงทุกคนนึกออกไหมโอเคไม่เอาครับ จบที่1,100,000ขาดทุนดิ ดีนะไม่ประมูลต่อ อันนี้สุ่มใหม่14,000โอ้ย พอเลย แล้วคุยเลย14,000อันนี้5รายการ820,000คลังเราพอไหม พออยู่นะครับ เริ่มเลย เริ่มต้น820,000นะครับผมสำหรับ5ชิ้นนี้เริ่ม คงไม่เกิน1,500,000นะมูลค่าทุกชิ้นรวมกัน พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง โอเค ก็ถือว่ากำไรอยู่ เนี่ยครับ ฮะเดี๋ยวเราอัปเกรดอันนี้ก่อนเลยทุกคนเอ้ยไลท์54เอ้ยไลท์61ถึงจะได้ส่วนลดอีกทีนึง เดี๋ยวไปดูอันนี้ก่อนละกันลงเตรียมก่อนละกันนะครับมีอะไรมาใหม่พระอ๋อรีใหม่หมดเลยโอเค อันนี้จำนวนอันตรายเนี่ยเป็นเขียวแต่ว่ารางวัลน้อยไม่เอา อันนี้ไปนี้นะครับเขียวเขียว โอเคเราส่งหอกน้อยไปเลยครับ ผู้นำของเราจัดไป อันนี้ไม่เสียเลือดโอเค อันนี้เสียเลือดไม่เป็นไร ยาเราเยอะเสียเลือดอีกแล้วโอ้โหยาจะไม่พอแล้วเนี่ย ถ้าเสียแบบนี้โอ้โห45เดี๋ยวจะตุยได้เนี่ยโอเค ไอเทมตำนานเอ้ยไอเทมตำนานเลยเหรอไอเทมหายาก เอ้ยมีลุ้นเนี่ยไอเทมตำนานอะ โอเค XP บวก25แต่ว่าเสียเลือดแบบกระอักกระอ่วมมากแบบกลับมาแบบทุลักทุเลหอกน้อยบอกเจ้านายข้าจะตายแล้วโปรดฮิวข้าทีได้เลยฉันจะฮิวแกนะ โอเค โอ้โหลูกโอ้โห4 ขวด หืม เหลือขวดเดียวพอเลย <laughs> พอเลยเนี่ย โอ้เดี๋ยวลองสุ่มใหม่ดิเรามีลูกเต๋าสุ่มอยู่ ใบนี้เขียวแดงใช่ไหม สุ่ม เขียวเขียวเอ้ยแต่จำนวนอันตรายแบบเต็มหลอดอะได้อยู่นะครับถ้าแบบเนี้ยอีกทีนึงไปหอกน้อยสู้ๆหอกน้อยสู้ตาย150,000สวย เฮ้ยโอ้โหเขียวหมดเอาแต่ไม่ได้อะไรเลย what เฮ้ยไอ้เขียว3 อันเนี่ยถ้ามันได้ของเนี่ยผมว่าของดีเลยนะ โอ้โหเลือดลดอีกแล้ว ลดเยอะด้วย เลือดก็ลดอยู่ดีอะ ลดเยอะด้วยนะไลท์64แล้วครับ โอเค แต่ว่ายาเราไม่พอฮิวเขาแล้วนี่ดิ แล้วเราต้องใช้เขานำทางทุกคนยาฮิวมัน ปรุงโดยพระเอ้าพระไม่ได้ทำยาอ๋อทำอยู่ยาทำให้บริสุทธิ์เฮ้ย ทำทำไมทำยาฮิวดิ3 วันปรุงยารักษาโอ้โหอะไรของผมวะเนี่ย ไม่เป็นไรค่อยฮิวเขาระหว่างเดินทางก็ได้นะครับเดี๋ยว64 life มันลด 10% อ่ะ ผมไม่อยากจะเสียเวลากับเมืองนี้เยอะหรอกเพราะฉะนั้นผมอัพเลยนะครับ2.7 ล้านนะทุกคนเอาส่วนลดแค่นี้พอนะครับผมจะเดินทางแล้ว โอเค เมืองสนอสติงแฮมนะครับจัดไป8 วันเร็วสุดนะครับ 430,000 เริ่มเลย คนนำทางเป็นหอกน้อยนะครับถึงเลือดจะไม่เต็มแต่ว่าได้อยู่เดี๋ยวเราค่อยฮิวเขาระหว่างนี้นะครับ โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นยาซ่อมแซมบวก1 4 วันปรุงยาซ่อมแซมจัดไป อีก2 วันยารักษาเสร็จ ฮิวได้ โอเคอีกวันหนึ่ง โอเค ยารักษา3 วันโอเคเพิ่มทำเพิ่ม แล้วก็ฮิว หอกน้อย63โอเคเลือดเต็มลุยเลย มีซากปรักหักพังเก่าแก่อยู่ในป่าแต่มีสัตว์ร้ายเดินเตะอยู่ในบริเวณนั้นมีทางเข้าเก่าแก่ขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางกำแพงที่พังทลายแต่การเข้าไปอาจเสี่ยงเรามี skill หลอกลวงครับจัดไปสัตว์ร้ายถูกขวางอยู่ในทางตันมีเวลามองไปรอบๆก่อนถึงทางเข้าได้150,000โอเคกลุ่มคนสวมหน้ากากกำลังทำพิธีกรรมประหลาดอยู่พวกเขาต้องการสังเวยเพื่อที่จะปล่อยคุณไป ทำฟรีอันนี้ skill อะไรเราวะแต่คนนำทางเราโคตรดีเลยทำฟรีคุณหนีไปได้อย่างปลอดภัยโอเค ยาซ่อมแซมเสร็จ ทำเพิ่มไปต่อ สวยเลยยารักษาบวก1ทำเพิ่ม ไปต่อ โอเคถึงยังปลอดภัยทุกคน เอาว่ะเดี๋ยวผมสงสัยว่าการไปเมืองต่อไปมันใช้เวลากี่วันอันนี้ผมไม่ได้สงสัยจำนวนเงินนะ9 วันยังได้อยู่แสดงว่าอีกสัก 2-3 เมืองเนี่ยเราอาจจะต้องอัปเกรดอาชาแล้วไม่งั้นนานโคตรนะมันอาจจะเป็น15 วันได้นะเมืองต่อไปเนี่ยก็9 วันแล้วนะทุกคน โอเคนะครับ คลังเราแบบเต็มเปี่ยมนะแล้วก็ยาตอนนี้มีอะไรบ้างยาซ่อมเยอะมากนะครับยารักษา1 ขวดกำลังนำเพิ่มอีก1 ขวดนะครับยาทำให้บริสุทธิ์นะครับใช้ล้าง item ต้องสาบได้นะฮะเรามี2 ขวดเลยเดี๋ยวเรารับของต้องสาบเนี่ยมาล้างได้นะถ้าเกิดว่าราคามันแพงนะเดี๋ยวเราค่อยดูหน้างานทุกคนเราจะได้เราเช็คยาก่อนเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเราจะทำอะไรต่อไปนะอันนี้ซ่อมไม่ได้แล้ว เทพโบราณเก่าแก่ซ่อมไม่ได้ตำนานบอบช้ำซ่อมได้แต่ถูกไม่เอา ซ่อมของที่มันแพงๆอ่ะแต่ว่าสภาพมันยับยับหน่อยมันจะได้ดีครับ ถ้าไปซ่อมไอ้ stack สุดท้ายเนี่ยบางทีราคามันไม่ขึ้น นะผมไม่อยากเสี่ยง ดูคลังประมูลดิ เดี๋ยวนะคลังเราว่างชิ้นเดียว เราส่งของประมูลแล้วกันนะ เรามีชิ้นแพงอยู่นี่ ขวานไง ขวานเปลวเพลิงโบราณนะครับ จ่ายไป803,000ลุย เริ่มต้น602,000จะขาดทุนไหมเนี่ย ข้ามเลย เฮ้ย ก็กำไรอยู่ กำไร 82% ใช้ได้นะครับ จบที่1.5 ล้านโอเค จ่ายไปแค่800,000ได้มา1.5 ล้านเงิน4 ล้านแล้วฮะตอนนี้ ส่งได้อีกชิ้นหนึ่ง เอ้ย ชิ้นนี้ได้นะครับ460,000ไม่มีแพงกว่านี้แล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วนะครับ แพงสุดเนี่ยแปรงทาสีพิษโบราณ เริ่มต้นเท่าไหร่380,000ลุย ข้าม โอเคกำไร76 7ลิ้นพัน 76% นะครับใช้ได้ ลุย ลุยเลย เดี๋ยวค่อยมาประมูลเพิ่มนะครับ เปิดร้านวันนี้สักวันแถมๆนะฮะ ม้วนคัมภีร์เก่าแก่นะครับผม จ่ายไป34,000ของตำนานนะฮะ ได้มาจากโรงประมูลนะ ขอสัก48,000ได้ไหมลองแพงๆก่อน ขอบคุณครับ 40% ใช้ได้ มงกุฎสายฟ้านะครับผม ของหายากเหรอทำไมแพงยังวะ มูลค่า 104,000นะครับเขาเสนอให้ผมแค่84,000ทำไมเขาเสนอถูกจัง100,000ได้ไหมเจ๊ ไม่รู้สิ ถ้ายอมรับ เอ้า แล้วเจ๊เสนอ80,000เพื่อจะตัดราคาผมเหรอ ถ้วยเคลือบพิษโบราณนะครับ จ่ายไป30,000มูลค่า39,000ไม่เสนอครับทุกคน What the 50,000ได้ไหม ไม่รู้สิ เอ้า แล้วได้เฉย เอ้ย เอ้า คนเมืองนี้แบบเจ้าเล่ห์เนี่ย ลูกแก้วคริสตัลศักดิ์สิทธิ์เนี่ยครับ ของหายาก 4,000นะครับ ของถูกขาย 5,000แล้วกันนะ ขายได้มาฟรีอะชิ้นเนี้ย โอเค โอเค ใช้ได้เนี่ยครับยารักษาบวก1 3 วันปรุงยารักษาเพิ่ม ยาซ่อมแซมปรุงเพิ่ม โอเค โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว part หน้าเรามาเดินทางกันแล้วกันนะ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a